เราออกซ้ายขวาแม่
เราต้องออกขวาพ่อ โอ้ตอนนี้นะคะ เด็กดีกำลังแกะของขวัญค่ะ
โอ้ยแกมา
ของขวัญวันเด็ก
โอ้ยกลับมาได้เหรอ
แกะได้ค่ะ ไม่รู้เด็กดีคนนี้จะชอบหรือเปล่านะ
พ่อ
ยังไม่เห็นของขวัญเลยนี่ค่ะ
โอ้ย
อุ้ย
มันเป็นอะไร
อ่าจับเด็กดีเก็บจับไว้ให้แม่ด้วย
จ้าแกะให้หน่อย แม่แกะให้หน่อย
แกะด้านนี้สิ
นี่มันเป็นอะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะ
อะไร
อะไรนะ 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 ไหนไหนดีใจหน้าตาดีใจ โอ้ย
แต่ละกล่องไม่เห็นขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้โห
ผ้านี่
ไหนไหนอวดซิไหนอวดซิ
มีอะไรอ่ะ
ผ้าเช็ดหน้าโทมัส
เอ้ยแล้วอะไรอีก
ไหนไหนไหนหันหน้ามาด้วยซิคนได้อ่ะ
แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
ผ้าอะไรนะอีกผืนหนึ่งสีสีอะไรนะ
ชอบไหมคะ
ไหนไหนหันมาบอกซิชอบไหมคะ
ชอบ
มองกล้องด้วยค่ะ เอ็มโพเรียมพ่อ ชอบค่ะเร็ว
ชอบค่ะ ใครซื้อมาให้คะ
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานให้แม่ก่อน